เฮ้ยเรา วันนี้วันพฤหัสและพรุ่งนี้วันศุกร์ ไม่เป็นไรตอนเย็นกลางคืนเราไม่ออกไปไหน แต่ถ้าเป็นตอนบ่ายๆจะออกทีเฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ใกล้จะวันเสาร์และอดทนอีกนิดนึง อดทนหน่อยจะวันเสาร์แล้วพรุ่งนี้วาเลนไทน์โถ พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์ โถ เอาไงดีเนี่ย วาเลนไทน์ทั้งที ไม่เป็นไร14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เมื่อวานวันมาฆบูชา วันพุธมาฆบูชา เมื่อวานมาฆบูชาวันนี้วันวาเลนไทน์ อะไรก็ไม่รู้ ช่วงนี้วาเลนไทน์วาเลนไทน์ ไม่เป็นไร เฮ้ย พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์ แต่ไม่เป็นไร แล้วดู โทรศัพท์ วาเลนไทน์14 กุมภาโถ จะสมหวังไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไร วาเลนไทน์ก็วันวาเลนไทน์เถอะไม่สนหรอก เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีอะไรนอนดีกว่ามั้งแต่ไม่เป็นไร ฉันก็แค่นอนเล่นๆเฉยๆ แต่ไม่เป็นไรนอนเล่นๆนั่นแหละ ไม่มีอะไรทำ ก็นอนเล่นๆ เฮ้ย โอ้ย แต่ไม่เป็นไร กี่ทุ่มแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ยนอนดีกว่า ฉันว่าแน่นอนดีกว่า โอ้ย บรรยากาศช่วงกลางคืนนี่ก็สงบสุขดีนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เล่นโทรศัพท์ดีกว่าฉันยังไม่นอนง่ายๆยังไม่นอนง่ายๆหรอก ถ่ายรูปวิดีโอดีกว่า ว้าว อันนี้คือ เลโก้ของเล่นเราเมื่อก่อนชอบเล่นมากครับ นี่นะครับทุกคน โอ้โห เหมือนมาถ่ายรูปบ้านตัวเองอะ ถ่ายรูปด้วย วางโทรศัพท์ไว้ยังไงแหละเอ้ยใส่เคสดีกว่า ต้องชาร์จแบตให้เรียบร้อยแต่ไม่เป็นไร แบตยังไม่หมดค่อยชาร์จก็ได้อะ ไม่มีอะไรแล้วนี่ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ตอนนี้1 ทุ่มแล้วไม่เป็นไร2 ทุ่มค่อยนอนละกัน เฮ้ย โทรศัพท์ฉันใส่เคสดีกว่า เพื่อความปลอดภัย เล่นเกมอะไรดีเนาะ ไม่มีอะไรหรอก นาฬิกาปลุกค่อยตั้งแล้วกันอะ วางโทรศัพท์ไว้ข้างๆตัวแล้วก็ นอนแบบธรรมดาซะ ไปดีกว่า สำหรับคลิปนี้จบบริบูรณ์แล้วนะครับ เนื้อหาน้อย คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย ละครสั้น